เอาสวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ครับ มาพามาดูรถ ดูดอ้อยนะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูรถดูดอ้อยแล้วนะครับ ตัดอ้อยดูดอ้อยกันแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ มีดูดตรงนี้แล้วก็ปล่อยออกตรงนี้นะครับ รถสิบล้อก็ค่อยๆเลื่อนไปนะครับ ทันสมัยแล้วครับเดี๋ยวนี้ครับไม่ต้องใช้คนตัดแล้วนะครับ บางเจ้าก็ใช้คนอยู่นะครับ แต่เจ้านี้ก็ใช้รถดูดนะครับ เพื่อความสะดวกสบายและรวดเร็วนะครับ รักษา อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ไม่ ให้จุดอ้อยนะครับ ไม่ทำให้โลกร้อนด้วย นี่ก็เต็มแล้วนะครับ ค่อยๆหาจุดวางนะครับ ก็พยายามอย่าจุดอ้อยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ใช้ตัดสดๆนะครับ หรือดูดแบบนี้เลยนะครับ รวดเร็วทันใจดีนะครับ อันนี้ก็ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนไปนะครับ อ่าปล่อยใส่ด้านหลังครับ ดูจังหวะ ตรงไหนเต็มแล้วก็พอนะครับ อ่าเรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะปล่อยขี้อ้อยออกอย่างนี้ครับ ตรงนี้เลยนะครับ ขี้อ้อยนี่มีประโยชน์นะครับ อ่าเราจะมีรถสำหรับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับจะมีสำหรับ รถกวาดนะครับ กวาดให้มันเป็นกองกองไว้แล้วก็มีรถดูด มาดูดเกี่ยวอ่าอัด ขี้อ้อยนะครับ อัดเปลือกอ้อยนะครับ ไว้ให้วัวกินได้นะครับ ตรงนี้ใช้ประโยชน์ได้อีกนะครับ อันนี้ให้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ อ่านุ่นนะครับยังเกี่ยวต่อนะครับ อ่าก็จะออกเป็นท่อนๆดีนะครับ ดูดทีเดียวก็ออกเป็นท่อนๆยาวๆเลยนะครับ ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับ พาทำพารวยนะครับ เอาไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับ